สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช anel กับข้าวในครัว วันนี้ผมมีวิธีการทำปลาดุกผัดพริกขิงมาฝากครับ สูตรนี้หอมอร่อยปลาดุกกรอบพริกแกงมีกลิ่นหอมทำง่ายมากๆ เริ่มจากส่วนผสม วันนี้ผมใช้ปลาดุก 500 กรัมครับ หั่นเป็นชิ้นให้เรียบร้อย พยายามหั่นให้เป็นชิ้นหนาบางเท่าๆกันครับ จะได้สุกได้พร้อมกันครับพริกแกงวันนี้ผมใช้พริกแกงเผ็ด 80 กรัมครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะนำไปโขลกผสมกับขิงอีกรอบหนึ่งครับ ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาครับ ครึ่งช้อนโต๊ะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะมีผงปรุงรสครับ น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าว 1 ช้อนโต๊ะครับ ใบมะกรูดเป็นใบมะกรูดฉีก 5 ใบครับ ตัวนี้จะช่วยเพิ่มกลิ่นหอมของเมนูครับ ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะครับ ผมใช้ผงปรุงรสหมู เพื่อนๆสามารถใช้ผงปรุงรสตามที่ชอบได้เลยครับ กระชายซอย 25 กรัมครับ ผมจะซอยเองชิ้นจะหนานิดนึงครับ ขิงซอย 10 กรัมครับ ตรงนี้เราจะต้องนำไปโขลกผสมกับพริกแกงก่อนครับ เพื่อให้มีกลิ่นหอม แล้วก็จะได้เป็นเมนูปลาดุกผัดพริกขิงครับ ส่วนผสมจะมีเท่านี้เดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันเลยครับ ผมจะเริ่มจากการล้างปลาดุก วิธีการล้างปลาดุกให้หมดคาว ส่วนตัวแล้วผมจะใช้เกลือป่นครับ ใช้เกลือป่นในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะ คลุกขยำให้ทั่ว ขัดล้างคราบคาวสิ่งสกปรกต่างๆออกครับ จากนั้นก็จะล้างด้วยน้ำสะอาด ผมจะทำแบบนี้ 2-3 รอบ จนกว่าปลาดุกจะลดกลิ่นคาวลงจนเป็นที่พอใจครับเสร็จแล้วผมก็จะใส่ไว้ในตะแกรงแบบนี้ครับ เพื่อให้สะเด็ดน้ำ เวลาที่เรานำไปทอดน้ำจะได้ไม่กระเด็นครับ แล้วก็น้ำมันจะไม่แตกครับ พอได้แบบนี้ก็พักเอาไว้ก่อนรอจนสะเด็ดน้ำครับ พอสะเด็ดน้ำดีเรียบร้อยแล้วตั้งกระทะรอจนน้ำมันร้อน ผมจะใช้ไฟค่อนข้างแรงครับ เราจะทอดให้กรอบนอกนุ่มใน ฉะนั้นจะใช้ไฟแรงจัดรอให้น้ำมันร้อนก่อนครับ พยายามวางปลาให้เต็มพื้นที่บริเวณครับ โดยที่เราจะได้ไม่ต้องมาคนกลับ รอจนกว่าจะสุกทีละด้านครับ แล้วก็ค่อยกลับทีเดียวครับ วิธีนี้จะช่วยให้ปลาไม่ติดกับพื้นกระทะครับ พอสุกเรียบร้อยแล้วก็ตักมาพักเอาไว้ให้สะเด็ดน้ำมันครับ พอสะเด็ดน้ำมันเรียบร้อยแล้ว เราจะรอจนกว่าเนื้อปลาจะเย็นลงครับ หลังจากนั้นเราก็จะแกะแยกชิ้นใครชิ้นมันครับ จะได้ทำได้ง่ายเวลาที่เราผัดแล้วก็ทานครับ แบบนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ในส่วนของเครื่องแกงครับ ผมจะใช้ขิงซอย 10 กรัมครับ ใส่ลงไปแล้วก็โขลกจนแหลกก่อนครับ พอขิงเริ่มแหลกดีแล้วก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปครับ วันนี้พริกแกงเผ็ดผมใช้ 80 กรัมครับ โขลกจนพริกแกงกับขิงผสมกันดีครับ หลังจากนั้นก็ตักพริกแกงพักเอาไว้ได้เลยครับ เราจะได้พริกแกงที่เป็นผัดพริกขิงครับ ตรงนี้สามารถใช้ได้กับปลาช่อนด้วยนะครับ ปลากระพงก็ได้ครับ ถ้าใครที่ชอบเนื้อปลาประเภทอื่นครับ ที่สามารถนำมาทอดจนกรอบได้สามารถทำเมนูนี้ได้เช่นกันครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม หลังจากนั้นตั้งกระทะได้เลยครับ เราจะใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปครับ วันนี้ผมใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนใส่พริกแกงที่เราโขลกไว้เมื่อสักครู่ลงไปได้เลยครับ จากนั้นผัดไฟอ่อนเรื่อยๆจนกว่าพริกแกงจะเริ่มเหลืองหอมครับ พอเริ่มเหลืองแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ผมจะใส่น้ำสะอาดลงไปครับ หลังจากนั้นเร่งไฟแรงครับ เพื่อเราจะทำให้พริกแกงเดือดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับ พอเราเคี่ยวมาจนพริกแกงเดือดแบบนี้ครับ ข้นงวดตามชอบแล้ว ผมจะปรุงรสชาติโดยใส่น้ำตาลปี๊บลงไป 1 ช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยน้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะครับ ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะครับ อัตราส่วนนี้จะออกเค็มเล็กน้อยครับ เนื่องจากว่าผมตั้งใจจะทำให้ทานกับข้าวสวย แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบทานเค็มหรือว่าไม่สามารถทานเค็มได้ ให้ลดในปริมาณของผงปรุงรสกับน้ำปลาครับ ลงประมาณครึ่งหนึ่งของที่ใส่ไปครับ จากนั้นผัดต่อเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลปี๊บจะละลายดีครับ พอน้ำตาลปี๊บละลายดีเรียบร้อยแล้ว ลักษณะจะเป็นแบบนี้ผมจะใส่กระชายซอยลงไป 25 กรัมครับ ตามด้วยใบมะกรูดฉีก 5 ใบครับ เราจะผัดจนกระชายกับใบมะกรูดสุกก่อนครับ ปลาเราจะใส่เป็นอันดับสุดท้ายเลย เนื่องจากว่าเมนูนี้เราจะต้องทานปลากรอบๆ ฉะนั้นเราจะทำซอสพริกแกงแบบนี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนำปลาลงมาคลุกเคล้าให้ทั่วครับ จากนั้นเราก็ตั้งรอจนกว่ากระชายกับใบมะกรูดจะสุกครับ พอกระชายกับใบมะกรูดเริ่มสุก ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะนำปลาดุกที่เราทอดเอาไว้ ลงมาผัดคลุกเคล้ากับซอสพริกแกงตัวนี้ได้เลยครับ พยายามใช้ไฟแรงผัดคลุกเคล้าให้ซอสพริกแกงโดนกับชิ้นปลาให้ทั่วครับ ไม่ต้องผัดนานครับ คลุกแค่พอโดนกับชิ้นปลาทั่วๆแล้วก็จะเป็นอันเสร็จสำหรับเมนูนี้ ถ้าเราผัดนานเกินไปปลาจะไม่กรอบครับ เพราะว่าพริกแกงกับน้ำซอสต่างๆ จะซึมเข้าไปทำให้เนื้อปลานิ่มครับ ฉะนั้นเราจะผัดคลุกเคล้าแค่แป๊บเดียว พอทั่วแบบนี้ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับเมนูปลาดุกผัดพริกขิงครับ สูตรนี้ทำง่ายแน่นอนครับ เคล็ดลับคือทอดปลาให้กรอบผัดซอสปรุงรสชาติให้เรียบร้อย แล้วค่อยนำปลาลงไปคลุกเคล้าครับ นี่ครับจะได้แบบนี้ครับ หน้าตาจะประมาณนี้เลยครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากครับ ใครอยากให้ผมทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับ ในส่วนของอัตราส่วนของเมนูนี้จานนี้ผมจะเขียนให้ที่ด้านล่างครับ สามารถเลื่อนลงไปดูได้ ถ้ากรณีที่ใครดูในวิดีโอไม่ทันครับ ผมจดให้รายละเอียดด้านล่าง เลื่อนไปจดเอาไปได้ครับ เพื่อนๆเอาไปลองทำกันได้ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องกับข้าวในครัวด้วยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราครับ เพื่อนๆคนไหนมีคำแนะนำติชม ทั้งแนะนำเมนูอาหาร แนะนำการทำอาหารของผม สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับ ผมจะนำคำแนะนำไปปรับปรุง แล้วก็นำคำแนะนำไปหาข้อมูลมาแบ่งปันเพื่อนๆครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่ในเมนูหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ